สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้จะชวนทุกคนนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำน้ำสลัดสลัดสลัด แต่ต้องเป็นน้ำสลัดที่ เขาเรียกว่ากินแบบมีความรู้เนาะ เราจะต้องรู้ให้ได้ว่า เอ่อ อะไรที่มีประโยชน์กับเรา อะไรที่มันเป็นโทษภัยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เนทำคอนเทนต์หรือว่าบอกกับทุกคนเนี่ย เนต้องการให้ทุกคน แม้ว่าเราทำเราไม่ได้ทำกิน แต่เราก็ต้องรู้ว่าเราทำอะไรนะ แล้วเรากินอะไรอยู่เนาะ อ่า สวัสดีนะคะทุกคน แต่เช้าเลย เดี๋ยวนะคะ ใครเข้ามาแล้วเนรบกวนช่วยแชร์ให้เนนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะเนจะชวนทุกคนไม่เพียงแต่จะมาบอกวิธีทำน้ำสลัดนะ แต่จะมาบอกวิธีที่จะทำให้เรารู้ได้ว่า อะไรมันคือโทษภัยของเราเนาะ อันนี้หัวใจสำคัญค่ะ แม้ว่าเราไม่ได้ทำกิน แต่เราต้องรู้ว่าเรากินอะไรอยู่ เราทำอะไรอยู่เนาะ สิ่งที่เรากินอันนั้นน่ะ มันมีโทษภัยหรือว่ามันเป็นประโยชน์ วันนี้หลายๆคนยังไม่รู้เรื่องนี้เยอะมากเลย โดยเฉพาะคนทั่วๆไปเนาะ คนส่วนใหญ่ อ่ะ ในจริงๆแล้วในหนังสือ ถ้าใครมีหนังสือนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง นี่หนังสือนี้ หนังสืออาหารบำบัดโรคเนี่ย มันจะมี มันจะมีหน้าที่ทำเกี่ยวกับสลัดทุกอันเลยค่ะทุกคน ซึ่งมันมีสลัดงาดำ สลัด วาซาบิเนาะ สลัดพริกไทยดำ รวมถึงสลัดน้ำใส สลัดเยอะแยะใน ในนี้นะ ในหนังสือเล่มนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำเทคนิคแล้วก็จะมาบอกว่า น้ำสลัดทั่วไปกับน้ำสลัดที่เราทำเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ เอ่อ ทุกคนสังเกตไหมเวลาที่เราไปกินน้ำสลัดหรืออะไรที่เป็นน้ำปรุงนะ รวมถึงเวลาที่เราใช้ข้าวของเครื่องใช้เนี่ย มันจะเหนียวเหนียวหนืดหนืดเนาะ มันจะคงความเขาเรียกว่าคงคงรูปอะ เออ อันนี้คือเขาใส่สารเหนียวเข้าไป ทีเนี้ยพอเรากินสารเหนียว ถ้าเรากินน้อยไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเรากินแล้วมันมีความ balance ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรากินบ่อยแล้วร่างกายเราเนี่ย เขาเรียกว่าขาดสารต้านอนุมูลอิสระเนาะ เวลาร่างกายขาดสารต้านอนุมูลอิสระ ร่างกายจะเกิดฤทธิ์ร้อน เวลาเกิดฤทธิ์ร้อนอยู่ตลอดเวลาคือร่างกายเป็นกรด เป็นกรด เป็นกรดอยู่ตลอดเวลาเนาะ โอกาสเจ็บป่วย โอกาสเป็นโรคเนี่ย ย่อมจะเกิดขึ้นได้ พื้นที่ใดที่มีความเป็นกรด มีความเป็นอนุมูลอิสระ มันง่ายต่อการก่อเชื้อโรคทุกๆโรค รวมถึงโรคมะเร็งด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้แนะนำนะ อ่ะ วัตถุดิบในการที่เราจะทำสลัดเนี่ย เราสามารถใช้ถั่วลูกไก่ได้เลยค่ะ ใครทานถั่วลูกไก่ได้ก็ทาน เรื่องโปรตีนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญทุกคน แต่สำคัญกว่าโปรตีนคือเนเข้าใจนะว่าเราอ่ะ อยากกินในสิ่งที่เราชอบเนาะ แต่สิ่งที่เราชอบมันต้องใช่ด้วยทุกคน อย่างสมมุติว่าเราชอบกินไข่อ่ะ สมมุติว่ามันมีสลัด ในนี้มีสลัดที่ทำด้วยไข่ด้วยนะ ไข่ขาวอย่างเงี้ยเนาะ ไข่แดงอย่างเงี้ย ทุกคนอาจจะชอบแต่สิ่งที่ชอบมันต้องใช่คำว่าต้องใช่คือเราต้องประเมินร่างกายเราออกนะว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยู่ในบริบทของการเป็นมะเร็งเนี่ยเราควรจะกินสิ่งที่ชอบและใช่ด้วยค่ะแต่ถ้าเราชอบแล้วมันไม่ใช่เรากินไข่แล้วเป็นมะเร็งอยู่มันไม่ใช่เท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ตัวเองแต่ถ้ากินแล้วมันดีก็กินไปนะแต่หัวใจสำคัญของการดำรงชีวิตคือการรู้อะค่ะทุกคนเมื่อเราความรู้มากพอไม่มีอะไรที่เราจะไม่สามารถแก้ไขได้เนาะทุกอย่างมันจะแก้ไขได้อ่ะทีนี้มาพูดถึงสลัดต่อนะวัตถุดิบในการทำสลัดเนี่ยเราสามารถใช้ถั่วได้ทุกชนิดนะคะรวมถึงอันเนี้ยเมล็ดฟักทองโปรตีนสูงมาก เราจะใช้วัตถุดิบใดก็ได้ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะการออกแบบในการทำอาหารการกินเนี่ยมันเหมือนกับการปฏิบัติธรรมอะนั่งสมาธิอะเราจะใช้รูปแบบไหนก็ได้เพียงแต่ว่าให้เราเนี่ยทำได้แล้วกินได้ตลอดซึ่งในในถ้วยนี้นะคะประกอบไปด้วยแครอทสีสีส้มมันจะออกเยอะใช่ไหมคะเน้นใส่แครอทใส่มะเขือเทศลงไปนะแล้วก็ใส่หอมใหญ่ทุกคนแล้วแล้วเน้นแครอทเยอะนิดนึงเพราะแครอทเยอะมันก็จะเป็นสีส้มแบบนี้แล้วเราก็นำไปต้มให้สุกแล้วก็นำมาปั่นแล้วก็ปรุงการปรุงเนี่ยเราจะไม่ใช้สารเคมีใดๆนะคะเน้นเกลือดอกเกลือจริงๆแล้วพวกเครื่องเทศนะ หรือว่าพวก แป้งเขาเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตจากธรรมชาติพวกนี้คือคาร์โบไฮเดรตจากธรรมชาติเป็นดัชนีเชิงซ้อนคำว่าเชิงซ้อนคือมันจะยังคงเหลือใยอาหารกากใยสำหรับป้องกันที่น้ำตาลเข้าไปสู่กระแสเลือดมันจะต่างกับการที่เรากินแบบเส้นเนาะหรือว่าขนมปังแบบนี้นะคะอันนี้คือธรรมชาติที่ปกป้องเราเสมอถ้าเราเข้าใจหลักการกินนะทุกคน อ่ะยกตัวอย่าง อันนี้นะเนใส่สิ่งที่ใส่ไปมะเขือเทศแครอทเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่เมล็ดฟักทองไปด้วยนะหอมหอมหอมใหญ่นะแล้วก็นำมาต้มต้มแล้วก็ปั่นให้มันเละเละเละนะคะแล้วถ้าเราต้องการจะให้ ให้เขานัวนัวมากกว่านี้ เราก็สามารถที่จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้มันก็จะแห้งนะหรือว่าเราเราเคี่ยวให้มันให้มันแบบให้มันงวดอะแต่มันจะไม่เหนียวเพราะเราไม่ได้ใส่ เขาเรียกว่าวัตถุกันเสียหรือสารที่มันให้ความหนืดคงความแยกกันอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะใส่เขาใส่เพราะอะไรเขาใส่เพื่อหนึ่ง เก็บไว้ได้นานด้วยเนาะสองเวลาที่เรามักจะตัดสินว่าไอ้ของที่มันดูอย่างเงี้ยมันดูไม่น่ากินเพราะเราตัดสินแต่เราไม่รู้ว่าร่างกายเนี่ยต้องการความเป็นธรรมชาติเนาะอันนี้คือหัวใจสำคัญและที่เทคนิคเนี่ยจะบอกให้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินจะเป็นซุปจะเป็นซอสจะเป็นสลัด ถ้าเราสามารถใส่เครื่องเทศที่เรากินได้เข้าไปด้วยเนี่ย มันจะดีกับกระเพาะและลำไส้เนาะซึ่งเนเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานกระวานสดนะคะเนใช้กระวานสดใส่ไปทุกครั้งเวลาที่เนทำพวกเนี้ยแล้วผลปรากฏว่า พวกเครื่องเทศเนี่ยมันไม่ทำให้เน่าเสียบูดเน่าเร็วอะทุกคนอันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ข้อหนึ่งนะที่ทำให้เรารู้ว่าเครื่องเทศเนี่ยเป็นมิตรกับจุลินทรีย์ตัวที่ดีแล้วเขาก็จะไม่ก่อการบูดการเน่าเนาะถ้าเราสามารถทานเครื่องเทศทีนี้เครื่องเทศเราสามารถเลือกได้ในเขาเรียกบริบทของเราเลยเราจะกินน้ำตะไคร้ก็ได้เราจะกินข่าก็ได้เนาะแต่เนี้ยจะยืนพื้นที่กระวานนะคะเพราะว่าเนเป็นคนที่ถนัดกระวานแล้วก็อย่างขมิ้นทุกคนก็ทานได้พริกไทยซึ่งเนก็ใส่พริกไทยเข้าไปด้วยนะ เพียงแต่ว่าขมิ้นสดเนี่ยเป็นคนที่ไม่ถูกกันกับขมิ้นที่ที่มาแบบสดๆเนาะเพราะว่าแพ้สารสารบางอย่างในขมิ้นแต่ตอนนี้ไม่แพ้แล้วแต่ก็ไม่ค่อยถนัดกินขมิ้นสดอันนี้พูดตามความจริงเลยนะคะแต่ไอ้แคปซูลที่กินน่ะอันนั้นเป็นขมิ้นสารสกัดซึ่งมันจะต่างจากขมิ้นสดตรงที่ว่ามันเอาส่วนที่เนแพ้ออกไปอะเนาะอ่ะอันนี้แหละคือหลักการในการทำน้ำสลัดซึ่งอย่างอันนี้ก็เหมือนกันเราสามารถใส่งาดำเข้าไปได้พริกไทยดำเข้าไปได้เราก็ ปรุง เครื่องปรุงเนี่ยมีแค่เกลืออย่างเดียวน้ำถ้าเราจะใช้น้ำตาลเนี่ยแนะนำใช้น้ำตาลธรรมชาติซึ่งมันจะมีน้ำอ้อยเนาะน้ำอ้อยเนี่ยเป็นน้ำตาลธรรมชาติส่วนอันเนี้ยเป็น มะขามเปียกนะคะมะขามเปียกเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกมากทุกคนอันเนี้ยสามารถเป็นน้ำสลัดใสได้ซึ่งน้ำสลัดใสก็จะมีมะขามเปียกแล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะทานไขมันดีจะใส่น้ำมันมะพร้าวจะใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็จะ ใส่เกลือไปนิดนึงเราก็เอามาราดในน้ำสลัดได้เลยอ่าเนี่ยในส่วนของน้ำสลัดนะจริงๆอ่ะวัตถุดิบทุกอย่างสามารถเอามาทำน้ำสลัดได้ไม่ว่าจะเป็น มันสีส้มอย่างเงี้ยเนาะเผือกก็ได้ อันนี้ไชยานะแต่ไชยาต้องกินต้องกินแบบสุกเนาะทุกคน อันนี้คือหลักการง่ายๆนะคะแล้วเวลาที่เรากินเนี่ยเราได้โปรตีนแล้วเราไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้วัตถุกันเสียหรือสารเคมีที่มันไปลดการทำงานของภูมิต้านทานนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินอาหารแล้วไม่มีเคมีเจือปนเนาะไม่มีสารปรุงแต่งที่มันไปก่อกวนระบบเซลล์ของร่างกายเนี่ยเราก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองมันแทบที่เราจะไม่ต้องไปกินอาหารเสริมเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าหลักการที่สำคัญของการดูแลสุขภาพคือเราต้องหยุดพิษให้ได้ดีให้มากพอนะคะทุกคนถ้าเราวันนี้เราหยุดพิษได้ดีมากพอเนี่ยร่างกายเราจะเขาเรียกว่าความร้อนมันจะไม่ขึ้นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายใช้พลังงานเกินอาหารย่อยยากอาหารครีมเทียมเนยเทียมมาการีนเนื้อสัตว์ย่อยยากมันจะทำให้เราต้องใช้พลังงานเยอะอันเนี้ย อาหารที่มีพลังงานสูงเนาะเราก็ต้องใช้พลังงานเยอะการใช้พลังงานเยอะถ้าพลังงานนั้นมันไม่ balance ไม่สมดุลกันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดการปวดการเกร็งการมีปัญหาไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวแต่ถ้าเราต้องการที่จะอย่างบางทีนักกีฬาเขาต้องการ up ที่จะดื่มโปรตีนเยอะๆเนาะ เขาก็ต้องใช้สารอาหารช่วยนะคะทุกคนเพราะว่าทุกการที่เราใช้พลังงานเนี่ยร่างกายเราเวลาเผาผลาญแล้วเขาจะมีอนุมูลอิสระติดมาด้วย เออเหมือนเวลาที่เราฝึกการคิดเก่งคิดบ่อยเป็นคนมีความคิดดีมันจะติดความคุ้นเคยมาด้วย ติดคิดอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยค่ะเวลาที่เรากินอาหารที่มันพลังงานสูงๆมันจะมีอนุมูลอิสระเวลาที่เราออกกำลังกายก็จะมีอนุมูลอิสระแต่ถ้ามัน balance กันเนาะ balance คือว่าเรากินในฝั่งดีมากกว่า แล้วร่างกายเราไม่มีปัญหาแต่คนส่วนใหญ่ที่เจ็บป่วยเรื้อรังจะมีภาวะการอักเสบเนาะเรานึกภาพเวลาที่มันมีภาวะการอักเสบในร่างกายนะคะมันเหมือนกับยางที่รั่วอยู่ตลอดเวลามันพร้อมจะแบนเนาะมันมีรอยรั่วทุกคนในร่างกายก็เหมือนกันถ้ามันมีการอักเสบมันก็พร้อมที่จะกำเริบเป็นมากขึ้นเพราะฉะนั้นการป้องกันวิธีแรกที่ดีที่สุดคือการหยุดพิษให้ได้ดีค่ะถ้าวันนี้เราหยุดพิษได้ดีและเราทำได้ดีแล้วอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราสามารถควบคุมและทำเองได้เลยทุกคนสามารถทำได้ส่วนผักสลัดที่ประหยัดสุดและมีประโยชน์กินได้ทุกวันไม่มีข้อแม้ก็คือมะละกอดิบทุกคนอันนี้สามารถกินได้ทุกวันเลยแล้วใช้เป็นศาสตร์ในการล้างพิษได้ด้วย กินได้ทั้งวันเลยกินแต่มะละกอได้ทั้งวันอันเนี้ยอันนี้คือสลัดผักที่ถูกที่สุดส่วนสลัดผักถ้าทุกคนอยากจะไปกินนะอย่างอันนี้เนซื้อมาจากห้างเมื่อวานนะแล้วเนก็เอามาล้างด้วย หัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนใครที่ยังไม่มีหัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนตัวนี้นะเป็นหัวเชื้อเอนไซม์ที่ปลอดภัยกับคนคนกินได้ไม่อันตรายกับคนนะคะแต่เราก็ไม่ได้เอามากินเนาะมันเหมือนกับเราคงไม่เอาน้ำส้มมาดื่มดื่มดื่มทุกวันแต่มันเอามาผสมแล้วก็ ระดับนาโนคือขจัดสารพิษขจัดได้ในระดับที่ผ่านการตรวจสอบจากห้องแลบแล้วนะคะว่าสามารถกำจัดพิษออกได้จริงๆผ่านการพิสูจน์มาแล้วอันนี้หัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนนะซึ่งผักก็เอาที่เราถนัดนะคะเราจะปลูกเองหรือเราจะไปซื้อแต่เราเอามาล้างเนี่ยมันก็จะปลอดภัยซึ่งเนจะบอกให้พอเราปลูกผักเองเนี่ยเราจะเข้าใจคนขายผักเลยนะว่าเขาเนี่ยกว่าจะได้ผักมาแต่ละแต่ละผักนี่ลำบากเหมือนกันนะ อ่าและอันนี้วิธีการกินเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บสักครู่นะคะเดี๋ยวเนรับโทรศัพท์แป๊บนึง ฮัลโหลค่ะ ใช่ใช่เข้ามาเลยเข้าเข้ามาเลยค่ะแฟนพี่อยู่หน้าบ้านจ้ะจ้ะ อ่าเสร็จแล้วทีนี้เนจะบอกงี้ ว่าเนี่ยอันเนี้ยพอเรากินนะอย่างสำหรับถั่วลูกไก่เนี่ยเราจะกินเป็นเคี้ยวก็ได้ถ้าขี้เกียจเคี้ยวเราปั่นเป็นน้ำได้เนาะแต่ถ้าเราสามารถที่จะ มันมันอยู่ที่เราอะค่ะหัวใจมันอยู่ที่ว่าเรากินของที่เรา เขาเรียกว่า ไม่ไม่ทิ้งการตกค้างเนาะมันเหมือนกับเวลาที่เราส่งพลังงานที่ดีให้กับเครื่องยนต์ของเราตัวเราก็เหมือนเครื่องยนต์นะคะถ้าเครื่องยนต์เราสะอาด นะเราเราไม่มีเขม่าเยอะแก่ก็ช้าค่ะแต่ถ้าเครื่องยนต์เราเก่าไม่สะอาดเวลาเผาไหม้ไม่หมดมันก็เกิดเขม่าเยอะทุกคนซึ่งอันเนี้ยเนี่ยเราก็กินแล้วจริงๆแล้วเราควรจะกินผักให้ได้อย่างน้อยอย่างน้อยนะ วันละสองกิโลทุกคนผักใบแบบเนี้ยอย่างน้อยสองกิโล ถ้าเป็นข้อแนะนำนะแต่ถ้าเรากินผักนั้นไม่ได้ คือการกินผักให้ได้สองกิโลเพื่ออะไร เพื่อให้ได้ balance กับไอสิ่งขยะที่เรากินเข้าไปเนาะแต่วันนี้ถ้าเราไม่ได้กินขยะ สำหรับเขาเรียกว่าไปรบกวนจุลินทรีย์ตัวที่ดีเนาะเราไม่ต้องกินผักถึงสองกิโลก็ได้ทุกคนเราสามารถกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยที่เป็นคาร์โบไฮเดรตแบบเนี้ยเราก็กินได้นะคะ เนี่ยเรากินอย่างเงี้ยวุ่นวายกับการกินแบบเนี้ย เออแล้วเราก็จะมีสุขภาพที่ดีทุกคนอ่ะเดี๋ยวนี้จะ ราดน้ำแล้วนะ อ่ะอันนี้เป็นอันนี้เป็นน้ำใสเนาะน้ำใสเนี่ยสามารถใส่ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ อ่าใส่อย่างที่เนบอกเนาะใส่ไขมันที่ดีไปได้เลยนะ อ่ะกับถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่ใช้น้ำใสก็ใช้น้ำซอสซึ่งมันจะเป็นซอสที่ได้โปรตีนด้วยเนาะแล้วก็ใส่ลงไปเลยทุกคน เนี่ยเนี่ยสะจริงๆจริงๆเนี่ยกินหมดเลยนะ <laughs> เนี่ยกับการที่เราไปไปซื้อซอส เราไปซื้อซอสมันอาจจะ มันอาจจะสะดวกนะเราทำอย่างเงี้ยมันอาจจะมันอาจจะเหมือนกับเสียเวลาแต่เราสามารถทำเอาไว้ในตู้เย็นได้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำไว้ในตู้เย็นเนาะเนี่ยแล้วเราก็สามารถทานได้เลยทุกคน นะคะ อืม จานเนี้ยเป็นจานที่ปลอดภัยมากทุกคนทำให้ฟื้นฟูเซลล์ใสเซลล์ใหม่เนาะไม่ไปรบกวนการทำงานของ เซลล์ในร่างกาย และถ้ากินไม่ไหวปั่นปั่นเป็นน้ำได้แล้วก็ทำเป็นโจ๊กได้ อันนี้คือวิธีการกินแบบปลอดภัยนะคะ อืม อืม พอดี น้องเขาจะมาทำบ้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน สรุปนี่แหละแค่นี้แหละนะคะสำหรับใครที่มีหนังสือก็ทำตามหนังสือเนาะทุกอย่างมันขึ้นกับการมีวินัยอะค่ะการโฟกัสในสิ่งที่เราทำได้เนาะ ถ้าเราออกแบบกินอย่างนี้ไม่ได้เราใช้ตัวช่วยตัวช่วยคือสารสกัดหรือเทคโนโลยีซึ่งเราก็ต้องเสียเงินแต่การเสียเงินนั้นไม่ใช่ว่าคนมีเงินแล้วจะเสียได้เพราะถ้ามีเงินแต่ไม่มีความรู้ก็ไม่รู้ว่าเทคโนโลยีหรือสารสกัดมันเปลี่ยนแปลงยีนหรือว่า ดี เอ็น เอ ได้ยังไงนะคะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเนไปคุยกับน้องเขาก่อน นี่แหละเป็น เทคนิคเนาะในการกินน้ำสลัดให้เซลล์เราฟื้นฟูนะคะ